22 ชั่วโมงใน Blox Fruits ไปดูกันเปิดเกมมา ผมก็เลยเกิดมาที่เกาะลิง แล้วผมก็ได้ขับเรือไปที่เกาะเงือก ซึ่งใช้เวลาขับโคตรไวมากอย่างช้าเลย รอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ขับเรือไป แล้วก็ผมก็ได้มาถึงเกาะเงือกเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ได้ลงไปในหลุมประหลาด เสร็จแล้วผมก็ไปคุยกับคนที่เป็น เงือก แล้วคนเขาก็ให้ quest ผมมา เสร็จแล้วผมก็ได้เดินไป ทำให้ quest ตามที่เขาต้องการ เสร็จแล้วผมก็ได้ยิงฆ่าพวก มอนให้หมดเลย NPC ก็ว่าได้ แล้วผมก็ได้ กลับพอ แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปนะครับทุกคน มันตีผมไม่เข้า อย่างฮาเลย แล้วผมก็ได้เข้ามาอีกรอบเพื่อ มาโจมตีพวกมันให้ตายสามตัวแต่ skill ผมไม่ ใช้ไม่ยั้งเลย ตอนนี้ผมก็ได้รับ แล้ว เสร็จแล้วผมก็ได้ไป รับ quest มาทำต่อ แล้วผมก็ไปรับ quest ทำต่อ แล้วผมก็ได้จากการพูด มันแบบ easy ตอนนี้ผมก็ได้ เต็ม ผมก็สามารถจัดการพวกมันได้ง่ายได้ ผมก็ได้ เลือกเข้าไปเพื่อจัดการกับพวกมันให้อีกต่อไป เสร็จแล้วผมก็ทำ quest สำเร็จ แล้วผมก็ได้อัปเกรดผมของผม แล้วผมก็เดินไปรับ quest ต่อ ก็ลืมใส่ผ้าคลุมด้วย เสร็จแล้วผมก็ไป ฆ่ามันต่อ เพื่อ รับ quest เพื่อเอาเงินก็เวลนะทุกคน เสร็จแล้วผมก็ได้ใช้ skill ที่ผมได้มาใหม่ จากการใส่ไม่ยั้งเลยสับ skill หนึ่งเข้าไปแต่มอนเตอร์มันจะหมดแล้วก็ได้ปล่อย skill เข้าไปให้มันตาย เสร็จแล้วผมก็ใช้ skill อีกอย่างหนึ่งแต่มันกลับไม่ทำงาน โอเคผมก็ได้ปล่อย skill ไปอย่างนะให้มันได้ตายจากเลยไป เสร็จแล้วผมก็ได้ยิงเข้าไปเต็มๆให้ลงไปเต็มๆนะครับทุกคน แล้วผมก็ฟันมันทีเยอะนะยั้งไม่ยั้งเลย ตอนนี้ผมก็ quest สำเร็จแล้วทุกคน แล้วก็ได้ยิงไว้การยิงไม่โดนครับครับ ไม่ได้การยิงมันแล้วผมก็ปล่อย skill ไม่ยั้งเลยผมก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไป ทุกคนไม่สามารถ quest ที่มันสู้กับบอสได้ แล้วผมก็ไป รับ quest ต่อ เพื่อไปทำ quest ต่อซึ่งผมก็ได้ กด skill หนึ่งซึ่งโดนเต็มๆเลยแล้วผมก็สามารถทำ quest สำเร็จได้ เสร็จแล้วผมก็เดินกลับไปที่แท่นรับ quest ท้ายผมเขาก็ให้ผมรับ quest มาตีกับบอสแต่บอสดันไม่เกิด ก็เลยกลับไปฟาร์มผมก็เลยวิ่งกลับไปฟาร์มเหมือนเดิม แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไป แต่ผมก็ยิงพลาดยิงไม่โดนสักที ผมก็เลยปล่อย skill ใส่มันตั้งแต่เยอะยังเลย เสร็จแล้วผมก็ปล่อย skill กับกด skill บินเสร็จแล้วผมก็จัดการมันแบบ easy แล้วผมก็ไปเดินดูบอสรอบนึงแต่บอสก็ไม่เกิด อะไรกันครับเนี่ย แล้วผมก็ต้องฆ่ามันต่อ ฆ่ามันไปเรื่อยๆฆ่ามันไปเรื่อยๆฆ่าฟาร์มแล้วก็ฟาร์มกันไป ฆ่า แล้วผมจะฆ่ามันครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะออกเกม สวัสดีครับ